อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามะมะ ริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมารา อินทาจตุโลกาปาลาจเทวตามนุสาจ จะมาจตาเวริกาปิจาสพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิกตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุกิปังปาเปตโวมาตา อาปุญญกรรมเมนาอิมินาอุทิเสนาจากิปะ ระเพเจวตันหุปาทานาเจตนังเยสันตันนาธัมมายาวานิพพานาโตมะมะ สันตุสัพพทาเยวายัตถาจโตภเวภ อุจุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยามินาราระพันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาติปาวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโม โตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมะเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา นิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเนสุปฏิทิตังสารีริกธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสักการะสทากายสาวาจสามานาสาเจรวันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนทาเนขมเนจาปิสัพพทา อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอปราตังกมัตเมพันเต มยากตังปุญญัง สามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุ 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 อนุโมทามิ ครับสาธุครับกับการ กรวดน้ำทำวัตรเย็นประจำวันอังคารที่ยี่สิบหก สิงหาคมสองพันแปดครับโมทนาบุญกับท่านครับสาธุครับสาธุครับอนุโมทนาบุญครับขอให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศ หมดอาสวะกิเลสเป็นเหตุถึงบรมสุขที่พาราติการ ขอให้พบดวงแก้วขอให้ครับประมาณขอถึงซึ่งนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าโน้เตือนครับสาธุครับขอบคุณครับ